ไวโอเลตหนึ่งซอง น้ำอุ่นครึ่งแก้ว ผสม ผสมด้วยเซซามอนนะคะ นี่เลยค่ะ ใส่เปลือกไปด้วย ใส่เปลือกไปด้วยแล้วก็คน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 
เป็นสีแดงไหม
แบบนี้นะคะ
กินดิ ไม่จะ กินดิ ไม่เยอะกินดิ
แล้วก็ต่อด้วย ไวโกหนึ่ง เป๊ก นี่ค่ะ ไวโกว่านชักมดลูก ประมาณนี้ค่ะ